มาดูกันต่อในส่วนของการค้าขายค่ะคุณผู้ฟังสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะซึ่งช่วงนี้นะคะต้องบอกว่าบุรีรัมย์บ้านเรามีกิจกรรมมีงานสำคัญสำคัญเกิดขึ้นอยู่หลายงานและหลังจากนี้ค่ะถ้าหากว่ามีการจัดการแข่งขันฟอร์มูล่าวันโอ้บุรีรัมย์ของเราจะเป็นยังไงนะคะซึ่งแม่ค้าบุรีรัมย์เนี่ยในพื้นแม่ค้าพ่อค้าในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเราค่ะเขาก็บอกนะคะว่าถ้าหากว่ามีการจัดการแข่งรถฟอร์มูล่าวันนะคะจะสร้างเม็ดเงินมหาศาลเลยนะให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่รวมไปถึงพ่อค้าแม่ค้าที่จำหน่ายของกินของใช้ต่างๆด้วยนะคะซึ่งในเรื่องนี้ค่ะ ในเรื่องนี้นะคะ นางจันดีนะคะนางจันดีรวมธรรมแม่ค้าน้ำอ้อยสดบ้านโพไซหมู่ที่8ตำบลกระสังอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าจากที่ได้ยินข่าวว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปเยี่ยมชม สนามแข่งรถฟอร์มูล่าวันนะคะที่ประเทศอิตาลีแล้วก็มีการเชิญชวนผู้บริหารการแข่งขันให้มาจัดที่ประเทศไทยนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีของคนไทยค่ะเพราะถ้าหากว่าจริงก็คงจะมีเงินเนี่ยกระจายไปตาม ที่ต่างๆเพราะว่าข้อมูลที่ได้ฟังมาบอกว่าการแข่งฟอร์มูล่าวันในแต่ละปีเนี่ยมีการแข่งกว่า20สนามทั่วโลกเลยแล้วก็นี่การแข่งแต่ละครั้งจะมีคนไปร่วมงานไม่น้อยกว่า 30,000 คนและที่สำคัญค่ะมีการใช้จ่ายสูงถึง 12,000 ล้านบาทซึ่งตัวเลขที่กล่าวมาเนี่ย พี่จันดีรวมธรรมเขาบอกว่าถ้า คิดว่าน่าจะมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะคะเพราะอย่างในจังหวัดบุรีรัมย์เรามีการจัดการแข่งขันนะคะ GP World Challenge เอเชีย 2024 นะคะซึ่งก็มีการจัดเมื่อช่วงวันที่ 10-12 พฤษภาคมที่ผ่านมาตัวเองเนี่ยก็ไปขายน้ำอ้อยคั้นสดที่สี่แยกไฟแดงของตำบลกระสังอำเภอกระสังซึ่งก็อยู่ห่างจากสนามแข่งเนี่ยไม่มากนักเท่านั้นไม่มากนักนะคะแต่ก็ มี คนที่ขับรถนะคะขับรถไฟฟ้าเนี่ยออกมาซื้อครั้งละ 200-300 บาทไปแจกกันรับประทานกันที่สนามแข่งก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเรื่อยๆตลอดทั้งวันซึ่งต้องบอกว่าน้ำอ้อยคั้นสดของตัวเองขายอยู่ที่ราคาขวดละ 10-20 บาทยังมีกำไรในช่วงนั้นอีกประมาณ 2,000 บาทซึ่งก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ได้มาสูงมากถ้าหากว่าถามว่าแม่ค้ามีหลายเจ้าไหมที่มีการกระจายอยู่ไปทุกๆที่เนี่ยพอพูดคุยกันแล้วก็ได้ พอได้พูดคุยกันแล้วก็ ที่อยู่ใกล้ๆเคียงกันนะคะโดยเฉพาะคนที่อยู่ใกล้พื้นที่สนามแข่งคนที่ คนที่พักก็จะขายได้ดีนะคะถ้าหากว่ามีคนที่อยู่ใกล้ที่พักใช่ไหมคะอยู่ใกล้สนามแข่งใกล้ที่พักอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะขายได้ดีเพราะว่าอยู่ใกล้นะคะขณะตัวเองเนี่ยอยู่ห่างออกมานะคะจากสนามแข่งรถมาที่สี่แยกกระสังเนาะก็ถือว่า ไกลแต่ก็ไม่ได้ไกลมากนะคะก็ยังมีรถเนี่ยวิ่งเข้าออกมาเพื่อที่จะซื้อนะคะน้ำอ้อยของตัวเองนะคะก็ถ้าหากว่าถามว่าคนมาเยอะไหมก็ต้องบอกว่าเยอะมากรถแน่นแทบจะทุกเส้นทางที่วิ่งตรงไปสนามแข่งในแต่ละรอบแต่พอลองถามคนที่รู้จักอยู่ใกล้ๆบริเวณสนามแข่งบอกว่าแต่ละวันเนี่ยมีไม่น่าจะต่ำกว่า 12,000 คนนะคะก็เลยทำให้เชื่อว่าตัวเลขที่คาดการมาเนี่ยเป็นไปได้สูงมากเลยก็ขอให้ประเทศไทยของเราได้เป็นเจ้าภาพจัดเร็วๆค่ะและที่สำคัญก็อยากให้รัฐบาลเนี่ยเอาของดีที่เป็นศิลปะวัฒนธรรมของดีของเด่นที่เรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไปจัดแสดงโชว์ด้วยถ้าหากว่ามีการจัดการแข่งขันฟอร์มูล่าวันในครั้งนี้นะคะเพราะว่าผู้คนจะเดินทางกันมาทั่วโลกเลยนะคะถ้าหากว่าได้มาเห็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเราเนี่ยไปจัดแสดงเยอะๆนะคะพอคนที่ไปร่วมงานเห็นก็จะเกิดความสนใจแล้วก็จะมีการบอกต่อกันว่าเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะก็จะทำให้คนในชุมชนอื่นๆเนี่ยขายสินค้าได้ดีด้วยนำตัวอย่างไปวางจัดจำหน่ายก่อนพอคนมาเที่ยวมาแข่งขันมาเจอมาเห็นเขาก็จะถามว่าอยากจะไปหาซื้อได้ที่ไหนเราก็บอกพื้นที่เข้าไปเนี่ยอย่างสินค้าชิ้นนี้หาซื้อได้ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะเขาก็จะอยากมาเที่ยวบุรีรัมย์บ้านเรานั่นเองนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงของแม่ค้านะคะที่ขายน้ำอ้อยสดนะคะต้องบอกว่า พี่น้องโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาก็มีความหวังนะอยากจะให้มีการจัดงานไม่ว่าจะเป็นระดับจังหวัดระดับประเทศระดับโลกอยากให้มีการมาจัดอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์ของเราเพราะว่าการจัดงานแต่ละครั้งเนี่ยสร้างรายได้กับพ่อค้าแม่ค้ามากเลยทีเดียวนะคะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะคะว่าจะได้มาถึงพื้นที่บุรีรัมย์ของเราหรือไม่นั่นเองนะคะ